อรุณสวัสดิ์ครับ ว้าว วันนี้กลายเป็นให้ดูวิวภายนอก เดี๋ยวให้กลับมาดูหน้ากันนิดนะครับ กดยังไงเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้เอาแว่นมาก็จะเกิดความลำบากนิดนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ เอนะครับ อย่างนั้นก็ไม่มีแผนสำรอง <laughs> เอ่อ อย่างนั้นเอาเป็นดูวิว ระหว่างคูลดาวน์ไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ขอ <coughs> แบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ช็อตฟิล เคยไหมครับที่ว่าบางทีในหัวเรามีเรื่องมากมาย แต่เวลาถึงเวลาที่เราจะคัดสรรออกมา มันหยิบจับอะไรไม่ได้ มันมากเกินไป นี่แหละคือธรรมชาติของสมอง ที่มันมีความซับซ้อน แล้วเราต้องเรียนรู้ศึกษาว่าเราควรจะทำยังไงให้มันนิ่ง มันเหมือนลิ้นชักเป็นร้อยๆพันๆที่อยู่ในห้องสมุดใหญ่ ที่เวลาเราจะเรียกใช้แล้วเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน สมองเราก็เช่นกัน แต่มันก็มีความดีของมัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องตั้งชื่อเรื่อง หรือวันนี้เราจะไม่มีชื่อเรื่อง ความว่างเปล่า ที่มาเล่ากัน บางทีเราก็ไม่ต้องมีหัวข้อ ไม่ต้องมีชื่อเรื่องก็ได้นะครับ การตั้งชื่อมันอาจจะดูเป็นรูปธรรม หยิบจับได้ แต่ในระหว่างเดียวกันทางเซนทางจิตวิทยาทางอะไร เขาบอกว่าความว่างเปล่า บางครั้งมันก็ดีเหมือนกัน วันนี้ก็ขอมาพูดแต่จริงๆอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับความผิด อ่า อยากจะตั้งชื่อว่าความผิดที่คิดได้ แต่ก็ผ่านไปแล้วไม่เป็นไร เราเอาความว่างเปล่าผสมปนเปกันไปเลยแล้วกันนะครับ ที่อยากจะพูดเพราะว่าเมื่อวันก่อนมีเรื่องราวอยู่เรื่องราวหนึ่งที่มีคอนเสิร์ตแล้วก็มีคู่หญิงชายที่เขาไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน ไปดูคอนเสิร์ตแล้วบังเอิญภาพมันถ่ายไป แล้วสิ่งที่มันเกิดก็คือเป็นเรื่องไวรัล Talk of the Town เลยเป็นฝรั่งนะครับ คนคงจะได้ยินข่าวนี้กันแล้ว ก็ในวันต่อมาด้วยความที่เขาเป็นคนที่ทำงานเดียวกัน ไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับ แต่แล้ว เขามีครอบครัวกันแล้วทั้งคู่ จะด้วยเหตุผลอะไรเราก็ไม่อยากจะไปสรุปว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะมามีความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ทั้งทั้งที่ดูแล้วในบ้านเขาก็ดูมี ความเพียบพร้อม แต่มันมีเหตุผลของมัน เราจะไม่พูดว่าเหตุผลดีหรือไม่ แต่สิ่งที่มันเกิดก็คือเขาทำความผิด ไม่รู้ว่าผิดมานานเท่าไหร่ แต่วันนี้ มันเรื่องมันแดงออกมา แล้วผมคิดว่าสิ่งที่เขารับจากตรงนี้ไป มันคือโทษทัณฑ์ที่เขาได้รับ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้น ด้วยตัวมันเองเสมอ คนทำผิดบางครั้งเนี่ยมันในความสุขนั้นเนี่ยมันก็มีความทุกข์ปนเปความทุกข์ของความกลัวที่คนจะจับได้ อันนี้เรื่องหนึ่ง จากต่างประเทศ เรื่องที่สอง ในเรื่องของสงฆ์ไทย นักบวชไทย ผมจะพูดไม่เยอะก็คือล่าสุดก็มีความผิดที่จับได้ว่าเขาอาจจะ ประพฤติไม่ดีมากว่า สิบห้า ปีนะ นั่นก็เช่นเดียวกัน ผมก็เชื่อว่าไอ้ความผิดของเขานั้นนะ มันอยู่กับเขามานาน ซึ่งเขาก็รู้ในมุมหนึ่งของหัวใจ แต่เมื่อวันนี้มันแดงขึ้นมา สิ่งที่เขาต้องยอมรับแน่นอน มันก็คือโทษทัณฑ์ มันก็คือสิ่งจากตรงนี้ไป สิ่งที่อยากจะพูดก็คือว่า เราทำผิดเราจะคิดได้หรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งที่เราจะต้องยอมรับ และสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ คือบทลงโทษ คืออะไรต่างๆ และ สุดท้ายที่ผมอยากจะบอกว่าเราก็ควรจะให้อภัยเขาได้ ถ้าวันหนึ่ง มัน มาถึงเขาและเขาได้ถูกลงโทษแล้ว ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ อ่า เดี๋ยวเราต้องไปจูนหัวสมองกันสักนิดนึง เพื่อที่จะทำให้มันนิ่งขึ้นไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็ไม่ทำผิดอีกประมาณนี้ครับ